มาติดตามสภาพอากาศกันนะคะ ทั่วไทยยังมีฝนตกหนัก ทะเลคลื่นลมแรง พื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักมาก ก็จะขยับมาอยู่ในพื้นที่ตรงกลางของประเทศแล้วนะคะ ไปตรวจสอบพื้นที่กับคุณจันทิมาศิลาชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่อเนื่องไปถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ ฝนยังเยอะยังไม่แผ่วค่ะ ตอนนี้มีหย่อมความกดอากาศต่ำนำทัพฝนถล่มเข้ามาบ้านเราค่ะ มาดูคาดการณ์ฝนที่จะเกิดขึ้นนะคะ ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าค่ะ ก็คือโซนของภาคเหนือภาคกลาง และพื้นที่ภาคตะวันออกนะคะ จะเป็นพื้น และภาคใต้ฝั่งตะวันตกค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ภาคเหนือมีฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนหนักถึงหนักมากที่เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ยังมีฝนหนักถึงหนักมากระวังกันต่อที่เลย หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานีภาคกลางมีฝน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะมีฝนหนักในหลายพื้นที่ และมีฝนหนักมากที่นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี กรุงเทพมหานครมีโอกาสเกิดฝน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนหนักบางแห่ง ภาคตะวันออกฝนก็เยอะคลื่นลมก็แรงต่อเนื่องค่ะ ตกได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ จะหนักถึงหนักมากที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และที่ตราด ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร ห่างฝั่งและมีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ เป็นฝนหนักที่เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาคลื่นสูง สอง เมตร ห่างฝั่งและมีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร นครศรีธรรมราชลงไปคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและมีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งอันดามันมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่จะมีฝนหนักมากต้องระวังที่ระนองพังงาและภูเก็ต ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมาทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร กระบี่ลงไปคลื่นสูง สอง เมตร มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ กรมอุตุยังเตือนในโซนอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนให้ชาวเรืองดออกจากฝั่งไว้ก่อนจนถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนะคะ วันนี้จันทิมาลาแล้วค่ะ